เฮ้ย ของน้องเหรอ
อะไรอะเจ๊
นี่ไง ดูดิ
เฮ้ย
ของน้องเหรอ
ไม่ใช่
เอ้า แล้วของใครอ่ะ ก็น้องชอบเล่นกล่องสุ่มไม่ใช่เหรอ
ใช่ แต่นี้ไม่ใช่ของน้อง
แล้วของใครอ่ะ
ไม่รู้
นี่เจ๊ชอบตัวนี้ อุ้ย ดูดิ น่ารักอ่ะ
ส่วนน้องชอบตัวนี้ คนน่ารักอ่ะ
เจ๊ว่าตัวนี้น่ารักกว่า ดูดิ มีจมูกหมูด้วย
ตัวเนี้ยน่ารักกว่าถอดชุดได้ด้วย
ฮะทำอะไรกันนะเด็กๆ
เล่นตุ๊กตาไงแม่
แม่ว่า เดี๋ยวมันจะเลอะเอานะ
นี่ของแม่เหรอ
แม่เล่นกล่องสุ่มด้วยเหรอ
กล่องส่งกล่องสุ่มอะไร ไม่ได้เล่น เนี่ยแม่เห็นมันน่ารักดี ก็เลยซื้อมาโชว์
ไม่ได้เล่น มีตั้ง5ตัวแล้ว
ใช่เจ๊ เนี่ยเหรอที่เขาบอกว่าไม่ได้เล่น มีตั้ง5ตัวแล้ว
นั่นดิ
ก็บอกว่าไม่ได้เล่นไม่ได้เล่น เอามาโชว์ มันน่ารักเนี่ย เวลาวางไว้อะมันทำให้ออฟฟิศอะดูดีดูสวย เนี่ย เห็นไหม สวยเป้า
สวย
น่ารัก
แน่นอน สวยอยู่แล้ว น่ารักด้วย เนี่ยเขาเรียกว่าkimmon เนี่ย รุ่นใหม่ล่าสุดเนี่ยสองตัวเนี้ยน่ารัก แล้วเนี่ย Baby Three น่ารัก จัดสวยๆมุม สวยดีดีกว่า
เนี่ยเหรอไม่ได้เล่น
เออ แม่รู้จักหมดเลยแฮะเจ๊ยังไม่รู้จักสักตัวเลย
มีตั้ง5ตัวนะ
แม่ทำอะไรอ่ะ
ฮะ ตามอะไร ไม่ได้ทำอะไรนี่
อ๋อ ไม่ได้ทำอะไร ไปออฟฟิศเถอะชีต้า
น้องเจว่านะตัวที่หกต้องมา
มีความเป็นไปได้สูง
เนาะ
ชีต้า เห็นแม่ปะเหมือนแอบไปข้างหลังเลย
กล่องสีส้มๆอ่ะ
อืม
ทำไมหรอมีอะไรหรอ
มีได้เหรอ
ก็เมื่อกี้นี้ดิ พี่เจอแม่ทำตัวลับๆล่อๆเหมือนแอบซื้อได้มาเลย
ใช่
รอ ซื้อตุ๊กตาแบบนั้นมาเปล่า
ตุ๊กตาไหน
แบบนั้นอะข้างหลังอะ
อืม ไม่ใช่ ที่เราเห็นนะมันเป็นแบบ กล่องอ่ะแล้วก็สีส้มๆอ่ะ
นั่นเลยกล่องสุ่มชัวร์น้องว่า
ใช่ไหมน้องน้องรู้นี่
กล่องสุ่มชัวร์ น้องเห็นใน TikTok อ่ะมีกล่องตั้งหลายสี สีฟ้าสีชมพูสีส้มสีขาว ใช่ชัวร์
ถ้าน้องมั่นใจว่าใช่นะเจว่าตัวที่หกมาแหละ
ฮะ นี่ของแม่เหรอ
ใช่ดิ
โอ้
ถ้าอยากรู้อ่ะ ความจริง มีเพียงหนึ่งเดียว เท่านั้น
พอ ไม่ใช่คดีฆาตกรรมไม่ต้องเป็นโคนันแบบดูอย่างเดียวก็พอ
อืม
อืม
โหจะเท่ซะหน่อย
ค่อยๆกรีด เจ้าของร้านบอกว่าถ้าได้ตัวซ้ำเผื่อเอาไปขายได้ อืม
อ้าวไม่อยู่ฮะ
เอ้าไปไหนอะ
เฮ้ย ได้ตัวหน้ากล่องเลยอะ เฮ้ยน่ารักแฮะ มีตัวไหนอีก เฮ้ยตัวนี้น่ารักอะ อย่างนี้ ต้องจัด
แม่จะไปไหน
แม่จะเอาล้อเดียวไปไหน
ใช่
ไปไหนเอาล้อเดียวไปไหนอ๋อ จะไปขี่ล้อเดียวเล่นแถวเนี้ยอยู่บ้านแล้วมันร้อน
อ๋อมันร้อนเหรอ
แล้วจะไปขี่แถวไหนอะแม่
ไป ไหน อ๋อ ขี่ไปหน้าปากซอยท้ายซอยขี่ไป ขี่มารับลมอ่ะ ร้อนไปนะ
เดี๋ยว พวกเราก็ร้อนไปขี่ด้วยดิใช่ไหม
ใช่แม่หลักนะแป๊บนึง
ไป
เร็วไปเร็วเร็ว
เร็วเร็วเร็ว
แล้วจะไม่อยากขี่อะไรตัวนี้เนี่ย
ไปแม่พวกเราพร้อมแล้ว
พวกเราจะไปกันจริงๆอะเหรอ
ไปดิแม่
พวกเราอะอยากขี่ล้อเดียวเล่นอะ
ใช่แม่ไปไหนเราไปด้วย
ใช่แล้ว
ไปกันหมดแล้วแม่จะไปซื้อยังไงเนี่ย
ซื้ออะไรแม่
ใช่แม่แม่จะไปซื้ออะไร
ซื้อยาแก้เจ็บคอ ไอ
งั้นไปเลยแม่เดี๋ยวพวกเราอะไปส่งที่ร้านขายยาเลย
เหรอไปส่งร้านขายยาเลยเหรอ
ใช่
ไปก็ไป
ไปดิปะ
ไป
โอ๊ยปวดท้อง
เป็นไรเหรอแม่
แม่ว่าแม่ปวดขี้อ่ะ
อ้าว
แม่ว่าแม่ไม่ไปแล้วดีกว่าแม่ไปขี้ก่อนดีกว่า
เอ้าแม่ไม่ไปแล้วเหรอ
แม่ว่าแม่ไม่ไปแล้วแม่ไปขี้ดีกว่าโอ้ยปวดขี้
นั่นไง มีพิรุธ
ใช่น้องว่าไม่ได้ไปหรอกร้านขายยา
ใช่เจ๊ก็ว่างั้นแหละ
ไม่เป็นไรเดี๋ยวพวกเราอ่ะก็คอยจับตาดูแล้วกัน
แล้วจะมาทำอะไรตอนนี้เนี่ย ทุกคนคะ สงสัยวันเนี้ยแม่แพนจะออกไปซื้อกล่องสุ่มไม่ได้แล้ว ต้องเป็นวันพรุ่งนี้คอยดู EP หน้านะคะ ว่าแม่แพนน่ะจะสะสมครบทุกแบบไหม แล้วคอยดูค่ะ
เอาไงพวกเรา
แม่ไม่ไป ก็กลับดิ
อืม
ติดตามรอดูตอนต่อไปด้วยนะคะ